วีวิโอเลตโพสต์อวยพรวันเกิดเก้าอ่านแล้วโอ้โห จะสวีทอยู่แล้วเชียว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆสำหรับวีวิโอเลตวอเทียและเก้าจิรายุละอองมณี เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ จนคนบันเทิงและแฟนคลับกรี๊ดสนั่นโซเชียลกันมาตลอด ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เป็นวันเกิดของหนุ่มเก้าอายุครบ ยี่สิบแปด ปี สาววีก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว อวยพรวันเกิดเสิร์ฟภาพสวีทมากมาย พร้อมข้อความบอกว่า Bon anniversaire Mon amour วันเกิดนี้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่เท่จนทั้งประเทศว้าวุ่นไปเรื่อยๆ และจงเป็นคนไทยต่อไป คนไทยที่แปลว่าอิสระ และพูดไปเรื่อย ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่กับเธอแล้วสนุกมาก ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างเลย เราจะอยู่ตรงนี้ และเป็นกำลังใจให้เธอเสมอทุกเรื่อง รักเธอพ่อหนุ่มนักร็อก ทางทีมงานที่ก็ขอให้หนุ่มเก้ามีความสุขมากๆนะคะ